ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Future Force Thailand ของผมอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามากับรถที่กำลังเป็นกระแสแรงที่สุดในกลุ่มออฟโรดเมืองไทยในตอนนี้ รถที่หลายคนไม่เชื่อว่าค่ายไทยจะทำออกมาได้ดุดัน ล้ำสมัยและทรงพลังขนาดนี้นี่คือ 2026 ไทร่รุ่ง TR Transformer II Version Matte Black คันใหม่ล่าสุด รถลุยคันที่ถูกพูดถึงอย่างหนักในโลกออนไลน์ ด้วยรูปลักษณ์ที่โหดราวกับอสูรร้ายจากสนามรบ และเทคโนโลยีที่อัปเกรดทุกจุดจนกลายเป็นรถออฟโรดที่มีความสมบูรณ์ลงตัวที่สุดรุ่นหนึ่งเท่าที่ไทร่รุ่งเคยสร้างมา วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกทุกรายละเอียด ทั้งดีไซน์ภายนอกภายใน เครื่องยนต์สมรรถนะการขับจริงความคุ้มค่า และราคาพร้อมความเห็นแบบตรงไปตรงมาว่าคันนี้เหมาะกับใคร และควรซื้อหรือไม่ เริ่มจากภาพรวมภายนอกก่อนเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่า TR Transformer II รุ่นปี 2026 ทำเซอร์ไพรส์หนักมากเพราะดีไซน์ครั้งนี้ดุดันกว่ารุ่นก่อนแบบคนละโลก ทั้งทรงตัวถังที่เป็นทรงเหลี่ยมล้ำสมัย กลิ่นอายรถทหารที่ชัดเจนไฟหน้าเลดรูปทรงใหม่เต็มระบบพร้อมกับการทำสีแบบ matte black ทั้งคันที่เพิ่มความเข้มและความดุสะท้านตา มากขึ้นหลายระดับเมื่อตัวรถอยู่ต่อหน้าคุณจะสัมผัสได้ถึงความหนาและแข็งแรงของเกราะตัวถังเหมือนรถหุ้มเกราะมากกว่ารถออฟโรดทั่วไป ล้อชุดใหญ่แบบ all terrain ขนาดยักษ์พร้อมยางดอกลึกที่ยึดเกาะทุกพื้นผิว และซุ้มล้อที่ถูกออกแบบให้รับกับตัวรถอย่างลงตัวทำให้ภาพรวมดูแข็งแกร่งรอบด้าน กันชนหน้าหลังถูกออกแบบใหม่ให้เพิ่มมุมไต่และมุมจากสูงขึ้นกว่าเดิม ทำให้ปีนหินขึ้นเนินลงหลุมทำได้อย่างมั่นใจมากขึ้นด้านบนหลังคามีแร็กเหล็กเต็มระบบ สามารถบรรทุกสัมภาระหนักสำหรับทริปแคมปิ้งหรือเดินทางไกลได้สบาย ราวกับว่าคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อการรบและการผจญภัยโดยเฉพาะ ท่อไอเสียดีไซน์ใหม่เสียงแน่น และสะท้อนพลังของเครื่องยนต์ได้ดีมาก ไฟท้ายเลดรูปทรงแนวนอนช่วยให้ลุคด้านหลังเต็มไปด้วยความทันสมัย แม้จะเป็นรถทรงแข็งกร้าวแบบนี้ก็ตาม ต่อมามาดูด้านภายในกันบ้างภายในของ TR Transformer II รุ่นใหม่นี้อัปเกรดดีมากจนไม่น่าเชื่อว่าเป็นรถสัญชาติไทย การจัดวางคอนโซลหน้าเป็นสไตล์ทหารผสมความหรูหราทันสมัย หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เต็มระบบชุดมาตรวัดดิจิทัลแสดงผลคมชัดเบาะนั่งแบบสปอร์ตทรงหนานุ่มรองรับการเดินทางไกลได้ดีเยี่ยม ห้องโดยสารกว้างโปร่งและให้ความรู้สึกมั่นคงซึ่งเป็นความพิเศษของรถตัวถังทรงเหลี่ยมแบบนี้ ช่องแอร์ใหญ่เย็นทั่วถึงระบบเสียงอัปเกรดใหม่ให้มิติเสียงแน่นและคมขึ้น ใครที่คาดว่าภายในอาจจะดิบๆแบบรถทหารต้องบอกเลยว่าปีนี้ไทร่รุ่งจัดเต็มเรื่องความสบายมากขึ้นจริงๆ ส่วนของระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มทั้งตัวถังโครงสร้างใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม ระบบกล้องรอบคัน 360 องศาเซ็นเซอร์รอบคันระบบช่วยลงทางลาดระบบป้องกันการลื่นไถลและระบบควบคุมการทรงตัวบวกกับความสูงใต้ท้องรถที่มากทำให้ขับในเมืองก็คล่องขับลุยก็สบายไม่ว่าจะน้ำท่วมหลุมบ่อหรือเส้นทางธรรมชาติแบบสมบุกสมบัน คันนี้พร้อมสู้ทุกสถานการณ์ ในเรื่องของเครื่องยนต์และสมรรถนะ นี่คือจุดที่หลายคนรอเครื่องยนต์รุ่นนี้มาพร้อมพลังที่มากขึ้น แรงบิดจัดขึ้นทำให้ลากกำลังดีในทุกย่านความเร็ว ระบบขับเคลื่อน 4x4 เวอร์ชันใหม่ตอบสนองดีมากเกียร์เข้าโหมดลุยได้smooth กว่ารุ่นก่อน หน้าหลังปรับปรุงระบบช่วงล่างใหม่ทำให้การสะเทือนดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แม้ล้อจะขนาดใหญ่มากก็ตามการขับบนถนนลูกรังสนุกขึ้นการปีนหินทำได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญคือความมั่นคงเวลาใช้ความเร็วบนถนนดำดีขึ้นแบบรู้สึกได้ การควบคุมพวงมาลัยมีน้ำหนักที่สมดุล ไม่นิ่มเกินไปจนควบคุมยาก และไม่แข็งเกินไปจนเมื่อยมือการเบรกมั่นใจรองรับน้ำหนักตัวรถได้ดีมากความรู้สึกเวลาขับคือ ใหญ่แต่คล่อง ซึ่งเป็นสิ่งที่รถลุยระดับนี้ควรมี แต่ไม่ใช่ทุกคันจะทำได้ดีแบบนี้ เมื่อขับในเมืองคันนี้ให้ความรู้สึกโดดเด่นสุดๆ ใครเห็นก็ต้องเหลียวมองเพราะลุคมันโหดและดึงดูดสายตาแบบไม่ต้องพยายาม แถมตำแหน่งนั่งสูงทำให้มองถนนได้ชัดเจน ส่วนการขับออกต่างจังหวัดจะรู้สึกถึงพลังของเครื่องยนต์และช่วงล่างที่ซับแรงได้ดีมาก แม้จะเจอถนนขรุขระตลอดเส้นทางก็ยังนุ่มพอสมควรสำหรับคนชอบไปเที่ยวแนวแคมปิ้ง ปีนเขาลุยป่าหรือต้องบรรทุกของหนักๆบอกเลยว่าเหมาะมาก และสำหรับราคานั้นแม้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่จากข้อมูลที่หลุดมาและแนวโน้มราคาในปีก่อน คาดว่า TR Transformer II รุ่นปี 2026 เวอร์ชัน Matte Black น่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 1.3 ถึง 10.6 ล้านบาท แล้วแต่สเปคและออปชันที่เลือกโดยส่วนตัวผมมองว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ เพราะนี่คือรถลุยตัวใหญ่ดีไซน์ล้ำที่ให้ทั้งความแกร่ง ความมั่นใจความปลอดภัยฟีเจอร์ใหม่ๆ และภาพลักษณ์ที่หาไม่ได้จากรถราคาใกล้เคียงกันในตลาด ในด้านความคุ้มค่า ถ้าคุณเป็นคนชอบรถแนวทหารชอบดีไซน์ดิบล้ำสมัยชอบรถที่ทนทานดูแลไม่ยาก และต้องการรถที่ลุยได้จริงแบบ 4x4 แท้ๆรุ่นนี้ตอบโจทย์เต็มๆ แต่ถ้าคุณต้องการรถที่นุ่มและปราดเปรียวแบบรถยุโรป อาจรู้สึกว่าช่วงล่างมันดิบกว่าเล็กน้อย แต่สำหรับสายลุยสายเดินทางสายแคมปิ้งหรือคนที่อยากมีรถเท่ๆไม่เหมือนใครบอกเลยว่า TR Transformer II ปี 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดของรถไทยสไตล์ลุยในปีนี้ ท้ายที่สุดนี้รถคันนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าค่ายรถไทยสามารถพัฒนาให้มีคุณภาพระดับสากลได้จริง ทั้งรูปลักษณ์เทคโนโลยีและสมรรถนะทุกอย่างมีความลงตัวมากขึ้นจนหลายคนยอมรับว่ามันคือ รถลุยหน้าใหม่ที่น่าจับตามองที่สุดของปี 2026 ใครที่กำลังมองหารถที่พร้อมไปกับคุณทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะในเมืองบนเขาในป่าหรือลุยน้ำท่วมหนักๆคันนี้คือคำตอบที่แข็งแกร่งและคุ้มค่าอย่างแท้จริง ถ้าคุณชอบคลิปลุยลุยรีวิวรถแบบจัดเต็มแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Future Force Thailand ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปรถแต่งรถลุย และเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆที่กำลังจะมาขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ